มาดูกาแฟนะคะทุกคน มาดูกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมกาแฟนะคะ กาแฟตอนนี้อยู่ในกล่องนะคะ อยู่ในกล่องใบนี้ แล้วก็มีกล่องนี้วางข้างบนนะคะ ดูว่าเขาจะออกมายังไง วาย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กาแฟ เมื่อกี้หนูโดดขึ้นมายังไงอะเมื่อกี้ เอาลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว ลงอีกไหมลงอีกไหม เอ๊ะลงกล่องให้ดูหน่อย ลงยังไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลงไปยังไงอะฮะ เร็ว กาแฟ ลงกล่องอีกไหม ฮะ ตอนนี้เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวเนาะเข้าพวกคนอื่นไม่ได้ครับ เข้ากับคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม เข้าพวกไม่ได้นะ กาแฟ เล่นอยู่ตัวเดียว ชอบไล่ตัวอื่นใช่ไหม ชอบไล่ชาบูไล่ชานมโดยเฉพาะชานมนะคะ ชานมเนี่ยมาอยู่ด้วยไม่ได้เลย เห็นไม่ได้เลยขนาดอยู่ในกรงยังทะเลาะกันนะคะ อีกตัวอยู่ในกรงอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกยังทะเลาะกัน ไม่ถูกกันเอามากๆเลย แต่ชาบูนะยังอยู่ด้วยกันได้หน่อย เดินไปไหนล่ะเนี่ย เดินไปไหน ออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายไหมเนี่ย ชาบู เดี๋ยวให้ชาบูเล่นนะคะ ชาบูโอ้ไม่ใช่ชาบู หลงหลงกาแฟกาแฟมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไว้เก็บดีๆอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยวายวายโอ้ดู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  ดูดูคึกใหญ่คึกใหญ่ตัวนี้เขาจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงมาก ขออภัยนะคะลืมปิดเสียงรบกวน โอ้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 โห โอ้โหเข้าไปข้างในแล้วนี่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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้ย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  เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน มาแล้ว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 โอ้ยดูดู ไปไหน ไปไหน เอ๊ะ อยู่นี่ละอยู่นี่ละ อยู่นี่ละ โว้ แข็งแรงมากๆเลย เจ้ากาแฟ กาแฟอุ้ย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 มดมดแล้วหนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอ วันนี้กาแฟโชว์เดี่ยวนะคะ วันนี้โอ้โหโอ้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  สนุกมากเลยเนี่ยสนุกมากเลยเนี่ย อุ้ย อู้อู้ อู้อุ้ยอยู่ไหนละอยู่ไหนละอุ้ยอุ้ย ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้นอุ้ย พาเขาเล่นหน่อยเขา เล่นกับตัวอื่นไม่ได้ ใช่ไหมเล่นกับตัวอื่นไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยต้องใช้เดียว กาแฟใช้เดียว ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง ต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะทั้งไปทั้งกลับนะคะกลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปหาครอบครัวนะคะ ขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ไปไหนละไปไหนแล้ว วายวายไปแล้ว มุดอีกแล้ว มุดอีกแล้วแอบเออแอบเลยแอบเลย แอบเลย กาแฟ อุ้ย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  กาแฟอยู่ไหน กาแฟอยู่ไหน เจ้าหางขอดดูดูหางเขา หางขอดแมวหางขอดจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋วายวายอยู่นี่เอง แมวหางขอด แมวหางขอด เอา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  โอ้โหโอ้โห ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะต้อนรับปีใหม่ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้ว มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชาบูสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะโอ้ยชาบูอีกแล้ว กาแฟสวัสดีค่ะ